พระบรมสารีริกธาตุแล้วทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการท้ายที่นั่ง จากนั้นเสด็จออกจากพระศรีรัตนเจดีย์เสด็จขึ้นมณฑปทรงพระสุรายสงพระไตรปิฎกแล้วทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการท้ายที่นั่ง จากนั้นเสด็จออกจากพระมณฑปไปยังจรนำปราสาทพระเทพบิดรทรงพระสุรายสงพระพุทธรูปเทพบิดรและพระพุทธรูปบริวารแล้วทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการท้ายที่นั่ง
จากนั้นเสด็จออกจากจรนามไปยังต้นนิโคต้นไม้ในพุทธประวัติทรงพระสุรายทรงต้นนิโคและทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการท้ายที่นั่งจากนั้นเสด็จจากต้นนิโคไปยังพระวิหารย่อทรงพระสุรายทรงพระพุทธรูปแล้วทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการท้ายที่นั่ง จากนั้นเสด็จออกจากพระวิหารย่อไปยังหอพระมณเฑียรธรรมทรงพระสุรายทรงพระพุทธรูปปางห้ามสมุทรมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและพระพุทธบาทจำลองแล้วทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการท้ายที่นั่งจากนั้นเสด็จออกจากหอพระมณเฑียรธรรมไปยังหอพระนาคทรงพระสุรายทรงพระบรมอัฐิและพระอัฐิแล้วทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยทรงทอดผ้าคู่เมื่อพระสงฆ์ห้ารูปสดับปกรณ์พระบรมอัฐิพระบาทสมเด็จพระปิ่นเกล้าเจ้าอยู่หัวและพระอัฐิพระบวรราชเจ้าสี่พระองค์รวมแล้วเป็นห้าพระองค์เสร็จแล้วเจ้าพนักงานนิมนต์พระสงฆ์อีกจำนวนหนึ่งขึ้นนั่งยังอาสน์สงฆ์และเจ้าพนักงานลาภพระภูษาโยมพร้อมแล้วเสด็จไปทอดผ้าคู่สำหรับพระอัฐิพระราชวงศ์สี่สิบคู่เมื่อพระสงฆ์สดับปกรณ์จนครบสี่สิบรูปทรงหลังทักษิณทกพระสงฆ์ถวายอนุโมทนาถวายอดิเรก อันหนึ่งในตอนเช้า